Medicine Buddha ค่ะ Medicine Buddha
โอ้ครูให้ฉัน
จะออก Medicine Buddha เดี๋ยวครูจะส่งให้ว่าเอ่อหมายความว่าอย่างไรอะไรทำไมอย่างไร
แกครูให้ฉัน ครูหน่อยให้ฉัน พวกเธอดู อันนี้คืออะไรนะคะครู
ฮะอ๋อ อันนี้เป็นอันนี้ที่ช่อฟ้าไงช่อฟ้า
ช่อฟ้า อันนี้คือโอม อันนี้ Medicine Buddha อู้พวกเธอ ฉันมีแต้มบุญอย่าหล่อน ฉันมีแต้มบุญ
อันนี้อย่าลืมเอาไปด้วยนะลูกเนี่ยไอตัวเนี้ย
ฉันก็นึกว่าฉันมีแค่นี้นะครูครูขนมาให้ฉันอีกแกดู
ไม่เดี๋ยวมันจะมันจะต้องไม่เพราะว่าหนึ่งไฟมันจะต้องยืนยืนกัน
ครูขนครูขนไฟ
เห็นไหมอย่างนี้มันจะมันจะทำให้เด่นไง
ใช่
ลูกเห็นไหม
แก ฉัน ฉันไม่เชื่อเลยว่าคุณงามความดีที่ฉันเธอเคยทำมาเนี่ย มัน
นะ
มันมันมีผลนะเธอ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นลูกประคบ อันนี้ก็ตั้งอันนี้ไว้ แล้วอันนี้คือไฟ อันนี้หนูต้องถ่ายไว้ใช่ไหม
โอ้ ขอบคุณค่ะครูแต่
ชัดไหม
เลิศ
เห็นไหมอันนี้มันมีเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเจ้าของลูก
ฉันมาถูกบ้าน
ลูกศิษย์ครูครูรักทุกคนว่าใครมีเวลามาหาครูแค่นั้นแหละ
ครูบอกว่า อืม แก พวกแกดู ฉันมีแต้มบุญอย่าหล่อน พวกเธอ อุ้ยตื่นเต้น ฉันลืมถ่ายวิดีโอ ฉันตื่นเต้นฉันลืมกด <laughs> ถ่ายวิดีโอตั้งแต่แต่ฉันลืมกด พวกเธอดูครู ฉันมาถูกบ้านครูหน่อยให้ฉัน ดูสิ อันนี้ครูหน่อยก็ให้ฉัน